สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูขอแนะนำตัวก่อนเนอะ ครูชัญญนิตพงษ์พิพัฒน์ค่ะ ครูสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านยกกระบัตร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดสมุทรสาครค่ะ เด็กๆที่โรงเรียนบ้านยกกระบัตรก็จะรู้จักครูในนามครูแหม่มค่ะ เรียกสั้นๆนะคะ ครูสอนสุขศึกษาพละศึกษา วันนี้ครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสุขศึกษาค่ะ ในสาระที่สี่ การเสริมสร้างสมรรถภาพและการป้องกันโรคค่ะ ตัวชี้วัดที่ สี่จุดหนึ่ง ของป ห้า นะคะ ข้อที่สี่ การปฏิบัติตนในการป้องกันโรคที่พบบ่อยในชีวิตประจำวันค่ะนักเรียน ในที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าช่วงนี้ โรคที่พบบ่อย ที่เราคุ้นหูกันมากที่สุดเลยก็คือโรคโควิด สิบเก้า หรือ เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ โควิด สิบเก้า เป็นเชื้อไวรัสที่มีอาการคล้ายๆไข้หวัดใหญ่ค่ะ แต่ว่ามันรุนแรงกว่า เราจะทำยังไงให้ร่างกายเรา ไม่ไปพบเชื้อนั้นนะคะ มีข้อปฏิบัติง่ายๆค่ะ มาฟังกันค่ะ อันดับแรกเลย ไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงค่ะนักเรียน ในที่นี้พื้นที่เสี่ยงก็คือชุมชนแออัด นะคะ ชุมชนแออัดหมายความว่า ชุมชนที่มีพื้นที่น้อยแต่ว่ามีคนพลุกพล่าน เช่น ตลาด ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัด หรือตลาดขายของสด ที่อากาศไม่ถ่ายเทนะคะ แล้วก็มีคนเข้าไปเยอะๆ ช่วงนี้ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง โรงหนังค่ะ แต่ตอนนี้โรงหนังหลายจังหวัดก็ปิดให้บริการไปแล้ว เนื่องจากว่าโรงหนังเป็นพื้นที่ที่จำกัด คับแคบแล้วก็ถ้ามีคนเข้าไปเยอะๆเนี่ย เชื้อโรคอาจจะฟุ้งกระจาย แล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยติดเชื้อโรคได้ นะคะ ห้างสรรพสินค้า ถามว่าทำไมห้างถึงเป็นที่เสี่ยง เนื่องจากว่าภายในห้างเป็นพื้นที่ที่มีแอร์ เมื่อสม- สมมุติว่ามีคนที่มีเชื้อไวรัสโคโรนาหรือเชื้อโควิด สิบเก้า เดินเที่ยวห้าง แล้วก็เกิดไอจาม เชื้อนั้นค่ะ มันก็จะฟุ้งกระจายอยู่ตรงนั้น แล้วเชื้อโรคนี้ ชอบความชื้น ชอบความเย็น ในห้างไม่มีร้อนค่ะ ในห้างเย็น เชื้อโรคนี้ก็จะอยู่ได้นาน แล้วถ้าเราดันไปในห้างนั้น โอกาสที่เราจะติดเชื้อโรคก็มีได้สูง เพราะฉะนั้นพื้นที่แบบนี้ ช่วงนี้นักเรียนควรบอกผู้ปกครองนะคะ ว่างดก่อน ต่อไป อยู่ห่างกันค่ะ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาเดินหรือเวลายืน ก็เดินห่างๆยืนห่างๆเวลาทานข้าวก็เช่นเดียวกันค่ะ เราเคยนั่งทานข้าวด้วยกันใกล้ชิดช่วงนี้แล้วก็เว้นระยะห่างสักนิดนึงนะคะ เวลาการนั่ง ไม่ว่าจะเป็นนั่งพูดคุยนั่งประชุมสัมมนา ในพื้นที่ต่างๆก็ควรจะเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยหรือแม้กระทั่งอยู่ในบ้านเราเองถ้าสมมุติว่ามีคนหนึ่งคนใดในบ้านไปในพื้นที่เสี่ยงมา คนเหล่านั้นก็จะต้องปฏิบัติตนตามนี้ค่ะอยู่ห่างกันก่อนนะคะอย่าอยู่ใกล้กันเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบข้างนะคะ ข้อต่อไปค่ะอันเนี้ยขาดไม่ได้เลยสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเมื่อเราอยู่กับคนอื่นคนรอบข้าง เมื่อเราออกจากบ้าน ออกจากที่พักเราต้องสวมหน้ากากอนามัยการสวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องเป็นอย่างไรเดี๋ยวท้ายคลิปครูจะแนะนำให้อีกทีนึงนะคะ อันนี้ค่ะ นอกจากการสวมหน้ากากอนามัยแล้วการไม่ไปในที่ชุมชนแออัดแล้วการล้างมือบ่อยๆนะคะสำคัญมาก เวลาล้างมือ นักเรียนควรล้างมือใช้เวลาในการล้างมือยี่สิบวินาทีเป็นอย่างน้อย ถามว่าแล้วจะรู้ได้ไงล่ะครูยี่สิบวินาทีแค่ไหน เอาง่ายๆค่ะ เมื่อนักเรียน ลงมือล้างมือแล้วให้นักเรียนร้องเพลง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สองรอบ ร้องไปอย่างนี้ค่ะร้องด้วยล้างมือด้วยเดี๋ยวล้างอย่างไรเดี๋ยวครูจะมาสอนให้นะคะ เมื่อนักเรียนทราบข้อปฏิบัติแล้วนักเรียนก็นำข้อปฏิบัติเหล่านี้ค่ะไปบอกผู้ปกครองนะคะแล้วก็จดจำนำไปใช้กับตัวเองเพื่อความปลอดภัย นักเรียนเห็นด้านหน้าครูไหมคะด้านหน้าครูมีหน้ากากอนามัยมีหน้ากากผ้า มีขวดอยู่สองขวด อันนี้นะคะเป็นอาวุธประจำตัวเราที่มันจะขาดไม่ได้เลย อันนี้ค่ะเป็นเจลแอลกอฮอล์ขนาดพกพา อันนี้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ขนาดพกพา นักเรียนสะดวกแบบไหนนะคะนักเรียนก็สามารถเลือกใช้ได้ของครูเนี่ยครูมีแกลลอนใหญ่เลยซื้อมาไว้แล้วครูก็ไปหาขวดค่ะขวดเล็กๆเอามาแบ่งเวลาออกไปนอกบ้านออกไปทำงานออกไปซื้อของจำเป็นก็พกพาไปค่ะไปฉีดในที่ที่เราจะต้องไปสัมผัสเช่นลูกบิดประตูนะคะถุงพลาสติกหรือเงินทอนจากแม่ค้าที่เราต้องรับจากแม่ค้ามาเราก็สามารถเอาสเปรย์แอลกอฮอล์นี้ค่ะฉีดลงไป แล้วก็ถู แบบนี้นะคะเราก็จะปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะ แล้ว แอลกอฮอล์กับเจลแอลกอฮอล์ต่างกันอย่างไร แอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นน้ำค่ะนักเรียนสามารถฉีดตรงไหนก็ได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปสัมผัสแต่ถ้าเราไม่มีเราสามารถใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ได้ เจลแอลกอฮอล์จะมีความเหนียวนะคะแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยหยาบกร้านน้อยลงไม่เหมือนกับสเปรย์ที่เป็นน้ำถ้าเป็นสเปรย์น้ำเนี่ยจะทำให้มือเราเนี่ยแห้งได้ง่าย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะมือแห้งดีกว่าติดเชื้อไวรัสโควิด นะคะ อันดับต่อไป อันนี้ หน้ากากอนามัย ครูจะแนะนำวิธีการใส่หน้ากากอนามัยให้เด็กๆทราบนะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะใส่หน้ากากอนามัยสวมหน้ากากอนามัยมือนักเรียนต้องสะอาดก่อน ไม่ว่าจะไปจับอะไรมาก็แล้วแต่ถ้ามือสกปรกมากแนะนำว่าให้ไปล้างมือให้สะอาดค่ะร้องเพลง Happy Birthday สองรอบจะใช้สบู่ล้างมือก็ได้จะใช้ สบู่ถูตัวก็ได้จะใช้น้ำยาล้างจานก็ได้นะคะล้างให้ได้ยี่สิบวิ รับรองเชื้อไวรัสเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียที่อยู่บนมือเรา หลุดออกไปแน่นอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูทำความสะอาดมือก่อน ฉีดทั้งวันค่ะนักเรียน มือไม้แห้งหมดแล้ว อ่ะเมื่อฉีดเสร็จแล้ว สะบัดมือนิดนึงให้มันแห้งก่อนค่ะ วิธีการจับหน้ากากอนามัยนะคะให้นักเรียนจับที่หูค่ะที่หูไม่ใช่หูตัวเองหูหน้ากากนี่ค่ะนักเรียนเสร็จแล้วเอาหูนะเอาหูของหน้ากากเนี่ยค่ะสวมลงไป แบบนี้นะคะ เมื่อสวมลงไปเสร็จแล้วค่ะให้นักเรียนเอามือข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ บีบ ตรงโครงเหล็กนี้ค่ะให้มันแนบชิดติดกับจมูกเรานะคะมืออีกข้างหนึ่ง ดึง ให้มันปิด ลงมาที่ใต้คางเล็กน้อย นี่ แค่นี้ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ถ้านักเรียนมีหน้ากากแบบนี้นะคะแมสแบบนี้ ส่วนมากก็จะใช้ทางการแพทย์ค่ะเขาจะใช้กันในทางการแพทย์จะเป็นส่วนใหญ่ในโรงพยาบาลคุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยจะใช้แบบนี้หายใจสะดวกค่ะแต่แบบเนี้ยใช้แล้วทิ้งเลยไม่ควรนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ข้อสังเกต สองข้าง ข้างบนกับข้างล่างจะไม่เหมือนกันข้างบนจะมีแถบลวดเล็กๆอยู่นะคะ แถบลวดเล็กๆเนี่ยจะต้องแนบชิดติดกับจมูกเรานะคะให้มากที่สุด แล้วนักเรียนจะเห็นได้ว่าหน้ากากอนามัยแบบนี้ค่ะ มีสองสี สีเข้มกับสีอ่อน เราเป็นผู้ปลอดเชื้อ ไม่ป่วย เวลาเราใส่หน้ากากอนามัย ควรที่จะต้องใส่เอาสีเข้มออกด้านนอกนะคะเพื่อป้องกันฝุ่นละอองเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อไวรัสที่อยู่กับคนรอบข้าง กระเด็นโดน โดนเรานะคะต้องเอาสีเข้มไว้ข้างนอกเอาสีอ่อน ไว้ข้างในนะคะ เวลาถอดเวลาถอดสำคัญเหมือนกันถอดก็จับที่หูมันค่ะ ถอด แล้วก็พับให้เรียบร้อยแล้วนำไปทิ้ง นะคะ อ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูอีกรอบหนึ่งมันจะมีกรณีแบบนี้ค่ะนักเรียนเมื่อใส่หน้ากากอนามัยแล้วพวกเราชอบดึงหน้ากากอนามัยไว้ตรงนี้ แล้วก็พูดคุยพูดคุยพูดคุย ป้องกันไม่ได้ค่ะ ห้ามโดยเด็ดขาดเมื่อนักเรียนใส่หน้ากากอนามัยแล้วจะต้องสวมให้ปิดจมูก แบบนี้ตลอดเวลาแล้วมือ ห้ามไปจับ ตาจับหน้าหรือห้ามจับตรงนี้โดยเด็ดขาดค่ะห้ามเลยนี่ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย ไปสัมผัสโดนผู้ที่ป่วย เป็นไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า แล้วเราไม่รู้ค่ะเพราะว่าไวรัสเราจับต้องมันไม่ได้เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแล้วเราเผลอไปจับหน้ากากแบบนี้ค่ะ เชื้อไวรัสจากมือเรา มาอยู่ในนี้แล้วแล้วพอเราใส่ปุ๊บ ไวรัสกระเด็นเข้าไปในลูกตาเราค่ะ ทำให้เราป่วย นะคะข้อสำคัญเลยใส่หน้ากากแล้วไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราปฏิบัติไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเวลาใส่หน้ากากอนามัยนักเรียนห้ามจับ ห้ามจับด้านในของหน้ากากอนามัยโดยเด็ดขาดค่ะถ้าสมมติว่ามันหลวมค่ะ ให้บีบแค่นี้แล้วดึง แค่นี้พอนะคะแล้วเวลาจะถอดเกี่ยวที่หูมัน ออกมา เสร็จแล้วนะคะ พับ พับครึ่ง ให้เรียบร้อย นะคะ พับครึ่งให้เรียบร้อย นี่ค่ะ แล้วนำไปทิ้งถังขยะเมื่อเราใช้เสร็จแล้วไม่ควรนำกลับมาใช้อีกนะคะเมื่อเราทิ้งหน้ากากอนามัยแล้วต่อไปเราต้องทำอะไรเมื่อทิ้งหน้ากากอนามัยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องล้างมือนะคะเดี๋ยวครูสอนล้างมือทีหลังนะ อันนี้เป็นหน้ากากผ้าที่สามารถ ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้แต่ก่อนจะใช้ซ้ำต้องนำไปซักก่อนนะคะ อันนี้ครูมีมาให้ดูสองชิ้นของครูเองนะคะสีดำ แล้วก็เป็นลาย โดนัลด์ดักใช่โดนัลด์ดักไหมแต่เป็นเป็ดแหละ นะวิธีการใส่ก็เหมือนกันเลยค่ะชอบแบบไหนใส่แบบนั้นหน้ากากผ้าก็เช่นเดียวกันจับที่ หูมันนะคะแล้วก็เกี่ยว กับหูเรา ดึงตรงนี้ค่ะ นี่ แค่นี้ แต่ข้อเสียของหน้ากากผ้าบางยี่ห้อบางชนิดนะคะจะทำให้เราหายใจได้ ไม่ไม่สะดวกเท่าไหร่ นะคะแต่เนื้อผ้าบางยี่ห้อก็ทำให้เราหายใจได้สะดวกคล่องขึ้นก็แล้วแต่ว่านักเรียนจะชอบแบบไหนชอบแบบไหนใช้แบบนั้นแต่ต้องใช้นะคะ นับจากนี้เป็นต้นไปค่ะนักเรียน หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยเจลล้างมือจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเพราะเชื้อไวรัส เมื่อมาแล้วไม่หายไปไหนแต่เราจะปรับตัวได้นะเราจะปรับตัวอยู่กับมันได้เมื่อเรามีวัคซีนนะคะ การ การที่เราจะใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ มันก็จะลดลงเราก็จะได้ออกไปพบปะสังสรรค์กับคนอื่นได้ นะคะ ต้องสู้อดทนนะคะต้องมีวินัย ต่อไป ล้างมือล้างมือ แน่ล้างมือ มีหลายโรงเรียนค่ะนักเรียนทำคลิปการเต้นล้างมือซึ่งครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าล้างมือเนี่ยมีกี่ขั้นตอน มีเจ็ดขั้นตอนนะคะแต่ถามว่าเจ็ดขั้นตอนสำคัญมากแค่ไหน ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราล้างมือ สะอาดจริงๆหรือไม่นะคะมาดูกัน นี่ มีอุปกรณ์พร้อม นั่งเนาะ อันนี้เป็น สบู่ล้างมือที่ครูตวงใส่ขวดเล็กๆไว้นะคะเมื่อนักเรียนมือสกปรก ก่อนจะล้างมือเดี๋ยวบอกนักเรียนก่อนแป๊บหนึ่ง ครู ก็ไหนบอกว่าใช้แอลกอฮอล์ล้างมือแล้วปลอดภัยค่ะใช้แอลกอฮอล์ล้างมือแล้วปลอดภัยเชื้อโรค มันตายแต่ เชื้อโรคมันไม่ไปไหนค่ะ เชื้อไวรัสไม่ไปไหนเชื้อไวรัสอยู่ไม่ได้ค่ะถ้าโดนแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอันนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตายแล้วตอนนี้เชื้อไวรัสตายแล้ว แต่มันตายแล้วมันไม่สลายไปไหนค่ะมันอยู่บนฝ่ามือเรา แล้วจะทำยังไงให้เชื้อไวรัสมันไปจากมือเรา ล้างมือค่ะ ใส่น้ำยาล้างมือลงไปเลยค่ะมากน้อยแล้วแต่เราเลย นะผสมน้ำค่ะ ถูให้เป็นฟอง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ยังไม่ครบเจ็ดขั้นตอนเลยนะเนี่ยยี่สิบวินาทีแล้วนะคะล้างมือด้วย ล้างมือด้วย เอาเล็บเกาฝ่ามือด้วย เกาสองข้างเลยนะคะข้อมือด้วย เสร็จแล้ว Happy birthday to you. เวลานักเรียนล้างนะคะ บอกก่อนว่าควรที่จะล้างน้ำที่มันผ่านก๊อก อย่าล้างกระมังแบบนี้นะ ที่ครูล้างกระมังแบบนี้เพราะว่าสาธิตให้นักเรียนดูล้างเสร็จแล้วทำยังไงคะนักเรียน ถ้าเราอยู่นอกบ้าน เราไว้ใจไม่ได้ค่ะว่าผ้าเช็ดมือที่อยู่ตามห้องน้ำสาธารณะมันปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมให้ใช้กระดาษทิชชู่ค่ะพกไว้พกไว้ถ้าไม่มีถ้าไม่มีไปก็หากระดาษทิชชู่ในห้องน้ำค่ะ อันนี้ครูมี ดึงกระดาษทิชชู่มาค่ะ ซับค่ะ ซับแบบนี้ ซับแบบนี้ นะคะ จบ ปลอดภัย นะคะ สุดท้ายนี้ ครูอยากจะฝากให้นักเรียน รักษาสุขภาพออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง กินร้อน ช้อนเรานะคะช้อนกลางอย่างเดียวใช้ไม่ได้ช้อนกลางต้องเป็นช้อนของเราเอง นะคะอยู่ห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตร สวมแมสตลอดค่ะแล้วล้างมือบ่อยๆทุกคนจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า บ๊ายบาย